หนึ่งร้อยล้านซื้อมาเลยเฮลิคอปเตอร์หนึ่งร้อยล้าน sub อ่ะ
เอ้ยจำจำหน้าไว้หน่อยยูทูบเบอร์ในอนาคต
นั่นไงนิ้วพี่เห็นนิ้วพี่ไหมนิ้วพี่จุ่มลงไปในไอติมแล้วมันก็จะเค็มๆนิดนึง
มาที่นี่ที่ไหนฮะ
ที่นี่โรงเรียนบำรุงราษฎร์
อ่า หลังจากเราไปแบบฝังเสามาเรียบร้อยแล้ว
ใช่
อ่า เราก็มาฝังไอติมให้กับน้องๆต่อ
แจกไอติมต่อใช่
<laughs> ไม่ใช่เขาเรียกว่าแจกไอติม
ใช่แจกไอติม
เออ อ่า เป็นไง อร่อยไหม เดี๋ยวอันนี้มึงมาแจกหรือมึงมากินเองเนี่ย
มันเหลือ
อ๋อ มันเหลือใช่ไหมเฮ้ยต้องไปดูหน่อยแล้วว่ามันเหลือเยอะขนาดไหน
อืม เยอะมากหนูไปคุยกับป้า
เยอะมากใช่ไหมไปตามมาตามมาไหนดูซิอันนี้รสอะไรฮะ
รสกะทิ
รสกะทิใช่ไหม
อืม
อ๋อ
กู กู
กูตายแล้วกู ถ้าเด็กไม่ได้กินนี่งานยอกแล้วนะ
โกรธนะสั่งรายวันด้วยกว่าจะได้อะใช่
<laughs> ใช่เหรอ โอเค มาตามมาไปสัมภาษณ์กัน
ค่ะ
กูจะสัมภาษณ์เรื่องอะไรเดี๋ยววันนี้
ไม่รู้
<laughs> กูด้นสดอีกแล้ว
หนูหนูหนูจำชื่อไม่ได้แล้ว
โอเค ต้องถามก่อนค่ะ อร่อยไหมฮะอร่อยมากเลยใช่ไหม
อืมค่ะ อร่อยมาก
จำจำนิ้งได้ไหมฮะ
จำไม่ได้หรอก
จำไม่ได้ใช่ไหม
ใช่แต่รุ่นเดียวกับ
รุ่นเดียวกับพลอย
ใช่
อ๋อ ก็แอบคุ้นๆอยู่ก็แอบ
เป็นเพื่อนกัน
อ่าว่าคุ้นหน้าอยู่ตอนเด็กๆเขาก็ผอม
คุ้นๆอยู่ ผอมๆ อันนี้ผอมผอม
ใช่
<laughs> อันนี้ผอมผอมเลย
ผอมกว่านี้
ๆตอนนี้ก็ผอมกว่านี้
ตอนเด็กอ่ะ
จริงเหรอ
แต่เขาน่ารัก
เออ
มึงมีเนื้อหนังไหมเนี่ยถามจริงทุกวันเนี่ย
ไม่ตอนนั้นคือแบบเป็นเหมือนโรคขาดสารอาหารอะ
โรคขาดสารอาหาร ของกูนี่สารอาหารเกินสุดเนี่ย
แต่ที่ ไม่ช่วงนั้นคือแบบกินยากกินยาก
อ๋อ กินยาก
แต่เขาขายขนมตั้งแต่รุ่นฉันอยู่อะแล้วก็เมื่อก่อนจะมีตู้ไอติมโอ้ยังอยู่เหมือนเดิมตู้ไอติมนี่ตรงนี้
นานพอสมควร
เมื่อก่อนนี่ตู้ไอติมนี่แล้วก็เด็กมันโดนงัดไง
อืม
แล้วก็หยุดตอนนี้โรงเรียน
ก็เลยทำมาเป็นแบบนี้อืม
โรงเรียนเขาขาย
อ๋อ
เหมือนกล่อง mystery box เลย เหมือนแบบ MasterChef อะเปิดทีเจอไอติมอะไรเงี้ย อ่า
เด็กมันมางัดมันเล่นเสาร์อาทิตย์ไง
อ๋อ
งัดเลยใช่ไหม
แล้วก็ห้อง
ได้เวลาเราต้องงัดบ้างแล้วแหละ <laughs> ยังไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อย่าอย่า เขาเปลี่ยนแม่ครัวใช่ไหมเมื่อก่อนพี่ขุน
ใช่
หนูอยู่รุ่นอาจารย์สมพงษ์ยังอยู่ไหม
อาจารย์สมพงษ์ยังอยู่ขึ้นไปข้างบนไงอยู่ข้างบนอ่ะ
เพื่ออยู่
อยู่
โอเค เดี๋ยวขึ้นไปคุยกับอาจารย์
เออลองได้เขาจะจำได้ไหม
ไปเดี๋ยวเราไป หาครูสมพงษ์
เราจะไปหาครูสม สมอะไรนะ
ครูสมพงษ์
อ่า ครูสมพงษ์
รองเท้าหนูเปื้อนขี้โคลน <laughs> ติดขี้โคลน
อ่า สุดยอดฮะ กินไปด้วย เป็นไงเราเอง
อืม
ถ้าสมมติกูตกนี่ไปนี่ฮาเลยนะเนี่ย
อืม
อ่า กินอีกแล้ว
อันนู้นเป็นเมื่อก่อนเป็นสนามวอลเลย์บอลสองสองสนาม
อ๋อ ตอนนี้เป็นฟุตซอลไปแล้ว ฟกซอง
แล้วก็ตรงนู้นเป็นห้องน้ำก็จะเปลี่ยนเป็นมาทำ
อ่าฮะ อันนี้ก็จะเป็นรองเท้าของนักเรียน
ใช่นี้
เอาไปซ่อน
กูเคยทำนะ
ใช่ <laughs> เหรอ
อืม
โอเค แล้วเราต้องใส่รองเท้าเข้าไปไหมหรือว่าต้องถอด
ขึ้นเลยก็ได้ไม่เป็นไรหรอก
กูใส่ไปแล้วไม่ทันเลยขออนุญาตนะจ๊ะ มี talent ให้ ถ้าโดดไม่ตายจ่ายล้าน หยอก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 
ไม่ได้มึง
อ่ะฮะ โอเค ไม่ตาย
นี่ไงห้องดนตรี
โอ้ ขลังมาก
เฮ้ยแต่เมื่อก่อนมันมีเวทีนะนี่เราต้องเล่นเป็นหมดอันนี้เห็นไหมที่กูบอกว่าเล่นเมโลเดียนเป็น
อ่ะ
เฮ้ยแต่กูไม่อยากเล่นเลยอะ
ทำไมฮะ
ต้องขอเขาก่อนอยู่ดีมันอยู่ขอเขาเล่นอันนี้กองแตกนี่กองใหญ่อันนี้ชา
อ๋อ มาบ้านกูเรียกสแนร์ครับ
อันนี้ฉิงอันนี้ฉิงก็เล่นเป็นทุกคน
อ่า
อ่าประมาณนี้
ใช่ใช่ มันจะมีมันจะมีแบบอย่างนี้
อันนี้ กอง ของหายแล้วหน้าหายมาเลย
ใช่เหรอ
เออว่าจะมาเล่นละนาดนี้จะเข้
จะเข้นี่มันจะมันจะกินเราปะวะ
หมาคุย
อ่ะ
อืม
อย่างอย่างอย่างเปรียบเทียบอ่าถ้าสมมติประถมเราจะเรียกว่ากองแท็ก
ฟังแตกแตกแตก
แต่ถ้ามัธยมขึ้นมาเขาเรียกว่า snare
แตก อ๋อเหรอ
ใช่
อันนี้ไม่รู้จริง เพราะว่าก็เรียกกังแตกมาตลอดชีวิต
เออตอนเด็กๆว่าเรียกแท็กเหมือนกัน
ครูสมพงษ์อยู่ไหมคะเพทูชื่อเท่จังวะตอนเด็กๆพี่ไม่ใช่อย่างนี้มารู้ไหมว่าพี่เคยเรียนที่นี่
<laughs> คงจำมึงได้หรอกเออ
พี่ยี่สิบสามปีแล้ว
ผมเด็กใหม่
อ่าเด็กใหม่
เด็กใหม่ด้วย
เฮ้ย
เด็กเก่าก็ไม่รู้จักพี่พี่จบไปนานแล้ว
อะไร <laughs> เด็กใหม่วัดเด็กเก่าหน่อยเอาใช่
ไม่เอาเอ้ยทำไมถึงใส่เสื้อสีเนี้ยตอนเด็กๆพี่ไม่มีใส่เลย
ไม่รู้อ่ะ
โรงเรียนให้ใส่ครับ
ไม่รู้
<laughs> ต่อไปอย่างเดียวเลยน้อง
เฮ้ยเมื่อก่อนเมื่อก่อนไม่มีไม่มีเสื้อสีนี้ก็จะมีแค่ชุดเนตรนารีชุดนักเรียน
อ่า
แล้วก็ชุดพละใช่ไหมอันนี้ชุดอะไร
ใช่ครับ ทุกบ้านไทย
อ๋อเขาสั่งเพิ่มเหรอแบบ
ช่องอะไรอ่ะ
มีวันที่เป็นใส่ชุดผ้าไทย อ๋อ
ช่องช่องอยู่ช่องอะไร
อยู่ช่องเลย
Doozy Channel ครับผมเป็นช่องใหม่ช่องใหม่
ทำไมถึง ซี่ Channel
อ่าเป็นช่องใหม่เป็นช่องใหม่
ท่านเคยดูไหม
ฝากกด subscribe ด้วย
ไม่เคยไม่เคย
ยังไม่เคยหรอกเพราะว่ามันเป็นช่องใหม่
ว่าแล้วทำไมมันถึงถึงไว้
จะจำจำหน้าไว้หน่อยยูทูบเบอร์ในอนาคตนี่เป็นไง
ยูทูบเบอร์
อ่ายูทูบเบอร์ในอนาคตขอถ่ายรูปนะเดี๋ยวดังเดี๋ยวไม่ให้ <laughs> โอเค
เอาไปเลยหนึ่งร้อยล้าน
มาแล้ว
sub ซื้อเฮลิคอปเตอร์
เฮลิคอปเตอร์เลยอ่ะน้องใจเย็นนะ
อะไรนะน้องบอกว่าอะไรนะ
ซื้อเฮลิคอปเตอร์หนึ่งร้อยล้าน sub
เจอเฮลิคอปเตอร์เหรอจริงปะเนี่ย
หนึ่งหนึ่งร้อยล้านซื้อมาเลยเฮลิคอปเตอร์หนึ่งร้อยล้าน sub อ่ะ
แฮร์รี่พอตเตอร์หรือ แฮร์รี่แฮร์รี่เลยนะ
เฮลิคอปเตอร์เนี่ย
แฮร์รี่พอตเตอร์
อ่าพอตเตอร์พอตเตอร์มันก็ต้องเสกคาถาเดี๋ยวน้อง
Oculus Reparo.
เนี่ยเอานี้เล่นไปก่อนคาถา
เออคาถาอ๋อเสก magic กูไม่ใส่เอฟเฟกต์ให้มึงนะ
ซื้อเฮลิคอปเตอร์ไปเรียนฮอกวอตส์ไม่ไงเฮลิคอปเตอร์
ไหนเฮลิคอปเตอร์นี่เหรอ
ไปเรียนโรงเรียนฮอกวอตส์เดี๋ยวไม่เกี่ยวนะ โอ้ก็ถ่ายสุด ที่ช่องพี่ชื่ออะไรนะคะ
มาแล้ว
อะไรนะฮะ
ที่ช่องพี่ชื่ออะไรกันนะคะ
อ่า Doozy Channel ครับมันเป็นช่องใหม่นะฮะช่องใหม่นี่ดูหน้าไปเลย
ช่องช่องเก่าสามล้าน sub คนเนี้ย
อ่ะ
โอ้โห
ขอละ
อะไรนะ
ขอละเซอร์ไปน้องเดี๋ยวพี่ดังกัน เดี๋ยวพี่ดังเดี๋ยวพี่ไม่ให้แล้วนะหยอกหยอกหยอก
แต่ส่วนใหญ่พี่จะแบบดังอยู่ในเอ่อเฟซ
อ่าอันนี้ดาว TikTok นะอ่าอันนี้ดาว TikTok นะจ๊ะอ๋อ
แล้ว TikTok ต้องอยู่บนฟ้าหน่อย
อะไรนะ
ปะพาพี่ขึ้นไปทีแล้วเนี่ยอันนี้มัน
อันนี้เขาเรียกว่า เมื่อเมื่อสมัยตอนเด็กๆใช่ปะ
อ่า
ใส่ถุงเท้าแล้วก็วิ่งแล้วก็ลื่นอะ
กูอยากรู้อะไรอย่างหนึ่งมึงสูงเท่าไหร่วะมาวัดหน่อยดิ
ฮะ
มาวัดหน่อย
ทำไมอะ
อยากรู้ว่ามึงสูงเท่าไหร่ตอนเนี้ยวัดส่วนสูง
สูงเท่าที่เห็นไง
อ่า เชี่ย
ร้อยห้าแปด
สูงห้าเซนเฮียมันเหลือแค่เลขห้าไง
ไม่คุยด้วยแล้ว
โอเคละ
สูงห้าเซนอะไรเป็นเด็กคนเป็นคนแคะเลยอะ
เออ ของแค่เจ็ดเรานี่เรามาสองไงเอาละครับเราต้องใช้เสียง
ไปไหนกันอะ
เบาๆนะ อ๋อไปเรียนใช่ไหมฮะ
อ๋อ
เอาพี่ไปเรียนด้วยบอกเลยพี่สอบตก
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เขาไปนั่งนั่งท้ายเขา นี่ค่ะ
อันนี้ครับ
หื
ลูกศิษย์ที่นี่ป่ะ
ใช่ค่ะลูกศิษย์ที่นี่
เลยลูกศิษย์ครูเปล่า
หนูจำได้คุณคุณนะรู้จักพัชรพลไหมพัชรพลชูขาว
ได้เลยพี่สาว
หนูพี่สาวใช่น้องน้องน่าจะเรียนทัน
เออพัชรพลแล้วไปอยู่ไหนนะ
อยู่ชลบุรีค่ะทั้งคู่เลยใช่ค่ะทำแล้ว
ถ่ายรูปเหรอ
ถ่ายถ่ายคลิปวิดีโอค่ะ
โอเค
เดี๋ยวไปหาคุณลำดวน
โอเค
ไปไหนแล้วคะ
เขาไปธุระไหนไม่รู้
โอ้
เขาจะปลดเกษียณแล้วนะหนู
จริงเหรอค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพักหนูแจกไอติมอยู่ตรงนั้นนะคะครูที่เราแบบ เรียนด้วยอ่ะทุกคนเป็นเกษียณกันหมดแล้วอ่ะ
อ่า
ก็ยังเหลือเป็นบางอาจารย์ที่ยังอยู่นี่เมื่อก่อนเนี้ยเป็นก๊อกน้ำเก่าเวลาแบบเล่นกีฬาเสร็จอ่ะน่ะดูดิ
ใช่ อืม
เห็นไหมแต่ว่าไม่มีก๊อกแล้วตอนเนี้ย
เงียบกริบเลยอะมึง
เงียบๆแต่จริงๆเมื่อก่อนอ่ะตรงนี้มันปิดนะ แบบมันเป็นราวไม่ให้แบบ
อ่า กูเล่นได้ปะวะ
ลงไปไม่น่าจะได้มั้ง
น่าจะได้ใช่ไหม
ข้างๆเนี้ยเดินเลาะไปอ่ะจะเป็นอนามัย เนี่ยฝั่งนั้นอ่ะ
อืม
เป็นอนามัยอันนี้ก็จะเป็นหอประชุม
อืมอืม
ส่วนอันเนี้ยมันจะจริงๆอ่ะเมื่อก่อนอ่ะมันคือแบบเหมือนแยกขยะให้เด็กนักเรียนแยกขยะทิ้งเอง
อ่าให้แบบฝึกสอนให้เด็กเลี้ยงเอ้ยเลี้ยงขยะนะแยกขยะใช่ไหม
ใช่ แยกขยะ
<laughs> อ่า
ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะตรงเนี้ยแถวๆเนี้ย
ใช่ อ๋ออันนี้อันนี้มันแบบขนาดของเด็กๆทั้งนั้นเลยนะถ้าครูผมไปนั่งนี่
ใช่ หักหักเราเราจะเดินทางต่อไปเรื่อยๆนะคะนี่ก็จะเป็นหอประชุมแหละทั่วไป
ใช่ อือฮึ
อันนี้ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะตรงเนี้ยคือยังอยู่เหมือนเดิมหมดเลย
เหมือนเดิมทุกอย่างใช่ไหมฮะ
เกือบทุกอย่างยกเว้นสนามอ่าบอลเล่
อ๋อ บัลเล่ต์กลายเป็นสนามฟุตซอลแล้ว
สนามบอลเล่ใช่กลายเป็นสนามฟุตซอลไปแบบไปแล้วอาคารก็ยังอยู่เหมือนเดิมเหมือนเดิมหมดเลยเดี๋ยวเราเดินวนสักรอบนึงเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวเราต้องไปแจกไอติมเด็กๆน้องประถมต่อนะคะ
ใช่ครับ
ใช่เดี๋ยวก็ให้ดูภาพบรรยากาศเนาะ
ใช่ครับ
จริงๆตรงเนี้ยเขาก็เปลี่ยนนะมันเป็นจริงๆอะเมื่อก่อนอะเอ่อเขาจะให้เด็กนักเรียนมาช่วยกันแบบเผา
เผาอะไรฮะ
เผาไม้ทำน้ำส้มควันไม้แล้วก็
นี่เหรอ น้ำส้มควันไม้เหรอฮะ
ใช่ทำน้ำส้มควันไม้แล้วก็เอาเอาไม้อะแบบเขาเรียกอะไรเผาถ่านอะ
อ่า
มันจะเป็นซุ้มอย่างเงี้ยซุ้มแบบซุ้มดินอะ
อ่า
แล้วก็ทำแบบเหมือนคอกหมู
อ่า
แล้วก็เลี้ยงด้วงก็เลยเป็นที่มาว่าเออทำไมคะนิ้งถึงไม่กลัวด้วงเนาะ
อ่า อ่าเข้าใจ
ก็เมื่อก่อนอะคือแบบด้วงเขาเรียกว่าด้วงใบไม้เขาก็จะมาใบไม้มาบกอะไรหมกหมกในวงอะเป็นวงบ่อ
อ่า โอเคเดี๋ยวเราจะไปตรงนู้นเลยนะไปแจกไอติมต่อ
ใช่ ใช่เต็มต่อ
นะจ๊ะ
ใช่ค่ะบ๊ายบาย
บาย
This that pink venom, this that pink venom, this that pink venom. Get 'em, get 'em, get 'em.
เอารับเลยค่ะรับเลยลูกรับเลยขอบคุณค่ะเด็กขอบคุณค่ะเด็ก
<laughs> นี่ครับรับเลย โอเค
มีแรงไหมเนี่ยพี่เนี่ยมีแรงขูดให้เปล่าไม่รู้ <laughs> ไม่ออกไม่ออก
อ่าขอบคุณครับลูกขอบคุณครับ
อ่า
ครับ
อ่า
พี่ตักช้าหน่อยนะ รีบไหม
พี่ถามว่ารีบไป
เออ
บอกเลยเสร็จงานนี้กล้ามขึ้นแน่นอนฮะน้องขยับมาเลยจ้าขยับมาเลย
มา ครับเติมได้นะ
เติมได้ใช่ไหมฮะ
ใช่เติมได้เติมได้
เอาแก๊สโซฮอล์หรือเก้าห้าดี
เต็มถัง
<laughs> ชอบไหมครับชอบไหมอ้าวโหนี่ออก YouTube เลยนะเนี่ย
เอาไปให้ครู มีคนสองคนสามคน
รู้จัก YouTube เปล่าเคยดูไหม นี่เป็นไงอร่อยไหมครับ อ่า <laughs> อร่อยไหมเอ่ยอร่อยใช่ไหมไหนกินให้พี่ดูหน่อยเร็ว กินให้พี่ดูหน่อย <laughs> น้องบอกขอแบบภูเขาไฟ นิ้งก็บอกว่าแขนพี่จะไปแล้วน้อง ไม่ค่อยชำนาญเท่าไหร่ <laughs> อ่า
ไม่ค่อยชำนาญเท่าไหร่
อ่าถูกต้อง สวยงาม
นั่นไงนิ้วพี่เห็นนิ้วพี่ไหม นิ้วพี่จุ่มลงไปในไอติมแล้วมันก็จะเค็มๆนิดนึง
เดี๋ยวไม่ได้เลย <laughs> เติมได้นะน้อง เติมได้นะ โอเค
น้องบอกไม่เติมแล้วเค็ม
เติม <laughs> ได้เหรอวะ เฮ้ย
<laughs>
อะไรหงหู อะไรหงหูเป็ดเป็ดวะ คันหูมากตอนนี้
อะไรนะ
อะไรหงหนเป็ดเป็ดวะเมื่อกี้
เอาเมื่อคืนชนะทำไมโดนล้ออ่ะ
เด็กมาเชียร์ผีไง
อ่า
เราลิเวอร์พูลยังไม่เมื่อคืนชนะไง
แล้วไงต่อ
ฮะ โดนล้อเดี๋ยวเราอะไร
อู้ใครชนะสรุปเขาหรือมึง
ฮะ เมื่อคืนผีแพ้ฮะ น้องเขาแพ้ฮะ
อ๋อน้องบอกอือหือเค็ม เคยเคยไปตักอยู่อีกที่หนึ่ง
อ่า ที่ไหนฮะ
บ้านเด็กกำพร้ามั้ง
บ้านเด็กกำพร้า
ใช่ที่พัทยา
กูกำลังลุ้นเลยลุ้นทุกก้อนทุกก้อนที่มึงตักขึ้นมาเลยเนี่ยเฮ้ยมึงอยากเป็นก้อนเปล่าวะ
ทำไมอ่ะ มันก็เป็นบ้างไม่เป็นบ้างแล้วแต่ก็
มันเป็นบ้าง
<laughs>
<laughs> น้องอยากเป็นก้อนหรือไม่เป็นก้อนครับถ้าถ้าเป็นก้อนก็จะได้แบบนี้แหละครับ
เออ ไม่ ขอบคุณค่ะ
เชโจ้ นับวันนี้ตักสวยนะฮะ
เอาเยอะหรือเอาน้อยคะ
เต็มที่เลยพี่ น้องบอกใช่ไหม เต็มที่เลยพี่ แล้วแต่ศรัทธา
โอ้ยหกไปแล้วครึ่งหนึ่ง
อ่า บอกไปเลย <laughs> น้องพี่นิ้งสวยไหมฮะ
มาเติมได้นะ
สวยใช่ไหมฮะ นิ้งจัดไปสองก้อน จัดไปสองก้อน จัดไปเลยเออ
สองก้อนเลยเหรอ
จัดไปสองก้อน อ่า
อะไรนะ อ่ะ
โอเค ขอบคุณครับ
มาเติมได้นะเติมได้อีกนะ
ฮะน้องน้องพี่หล่อปะ
หรอ
พี่หล่อใช่ไหม เอาไปสามเลย เอาไปสาม
<laughs>
ยกเอาไปให้ข้างล่างเลย
ยกเรากันไปให้เลยใช่ไหม
เออนี่
<laughs> Yes อันนี้น่าน่าจะสาบจริง
นี่กูเพิ่งเห็น ซี อี โอ spoil เพื่อนกันวันนี้เลย เออดีดีดี มาคำถามคำถามใหม่คำถามใหม่ พี่พี่กับพี่กับนิ้งเนี่ย ใครสวยกว่ากัน <laughs> งงอ่ะจัดมา
น้องบอกใช่ใช่ไหม
ใช่ใช่ไหม ใช่ค่ะ ตายแล้วโหนิ้ง
หืม
มึงตักมาดูตัวน้องเขาเลย
ทำไมอ่ะ
ตักไม่ดูตัวน้องเขาเลย
กินหมดไหมหมดเนาะ
อ่า อ่า เดี๋ยวมาเติมได้นะน้องครับกินหมดไหมเนี่ย หมดใช่ไหม พี่นิ้งสวยไหม เดี๋ยวมาเติม <laughs> เดี๋ยวมาเติม อ่าเอากล้องใช่ไหมอ่ะ อ่ะ เอาโอ้โห เจ็บว่ะ กูว่ากูจะเลิกดูบอลแล้วมึง ลิเวอร์พูลลิเวอร์พูล ไป น้องกลับบ้านไป เฮ้ยน้อง น้องบอกมาว่าน้องเชียร์อะไร ลิเวอร์พูลกับแมนยู พี่ให้เรียกสองอย่าง ลิเวอร์พูลกับแมนยู แมนยู
แมนยู
กูจะไม่มาที่นี่ กูบอกเลย
เปล่าแล้วเธอจะกลัวหรือเปล่าฉลามน่ะชอบงับคุณ ส่วนผมน่ะชอบคุณงับแบบว่าผมแค่หลงรักคุณ ไม่เคยเป็นมาก่อน
ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้คะนิ้งด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย
ไปแล้วนะครับ เย้
Crush baby what's up เจอกันครั้งแรกก็ทำหัวใจจะตึบตาส่งแบบเธอทำบ้าตาจะไปด้วยกันไม่ว่าไง